สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นใหม่ในเดือนสิงหาคมนะครับ ก็คือกลางเดือนถึงปลายเดือนนั่นเองก็คือ 15 สิงหาคมถึง 30 สิงหาคมนะครับ เป็นวัน deadline ก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ ก็จะได้ราคาพิเศษครับ โปรโมชั่นนี้จะอยู่ค่อนข้างยาวนิดนึงคือ 15 วัน พูดง่ายว่าเดือนเนี้ยลดให้ทั้งเดือนเลยนะครับ ทุกวันเลย 30 วัน ทีนี้30 วันวันที่ 30 เป็นวัน deadline เนาะเป็นวันสุดท้ายของเดือนด้วยนะครับ ขอความร่วมมืออย่างหนึ่งว่าใครมีตังรีบมาดู ใครมีเงินรีบมาดู อย่าไปรอกัน อยู่ข้างหลังนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยหลายๆ คนเนี่ยชอบไปรอเอาวันสุดท้ายๆอ่ะของเดือน แล้วค่อยดูกันอย่างเงี้ยมัน เดี๋ยวคุณจะไม่ได้คิวไม่ได้ดูนะครับ เพราะว่า คือผมไม่ได้คิวทองนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วย ก็ไม่ได้จะมีลูกค้าเยอะนะครับ แต่ ใครๆก็อยากได้ราคาถูกป่ะครับใครๆก็อยากได้ราคาพิเศษ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีมากกว่าปกติหน่อย ก็จะไปออกันใน ปลายเดือนกัน ก็จะทำให้อาจจะไม่ได้คิวได้ ถ้าคือผมรับต่อวันมันมีจำกัดไงครับ เพราะว่าผมไหวไม่ไหวผมรู้ตัวแค่นั้นเข้าใจไหมครับแล้วถ้ามันเกิน ไปกว่านั้นเนี่ยผมก็จะต้องปัดไปวันถัดไป แล้วถ้าไม่มีโปรโมชั่นคุณก็จะไม่ได้ดูนะ หรือคุณก็ต้องเสียตังค์แพงนะ ดังนั้นเนี่ย รีบมาดูก่อนถ้าใครพร้อมโอเคนะ ไม่ต้องไปรอครับ รอทำไมถูกไหมเราต้องรีบแก้นะครับ มีปัญหารีบแก้เนาะมีปัญหาสงสัยอะไรรีบถามรีบรู้นะครับ จะได้ ช่วยอะไรเราได้สักอย่างหนึ่งก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยเนาะ อ่ะโอเค คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายน 2567 ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ของปีเหลืออีกไตรมาสเดียวนะครับ ก็คือ 3 เดือนจากการพยากรณ์เนาะก็จะหมดปีแล้วนะครับ ถือว่าไวมากๆปีนี้นะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงแต่มีการ move เนี่ย 4 ครั้ง ซึ่งมีดาวพุธ ย้ายราศี2รอบนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนากรกฎทางซ้ายมือสุดได้ทั้งราศีและลัคนาตนุราศีกรกฎครับ ทีนี้เรามาดูดาวจันทร์นิดหนึ่งนะครับ ดาวประจำตัว ซึ่งปีนี้ได้ตำแหน่งขุมทรัพย์นั่นเองนะครับ ถือว่าดาวประจำตัวดี และเป็นตัวช่วยดาวอื่นๆด้วย ดาวคือดาวไหนร้ายๆครับ เดี๋ยวดาวจันทร์จะเข้าไปช่วย แต่มันแค่ ช่วยให้ดีขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันจะดีต่อไปหรือไม่ก็อยู่ที่คุณเนี่ยจะตื่นรู้มากแค่ไหน ถ้าคุณตื่นรู้กับปัญหา ถ้าคุณได้โอกาสนั้นที่คุณกำลังมีปัญหาแล้วได้โอกาสนั้นคว้าโอกาสนั้นได้ คุณก็จะได้รับชัยชนะหรือประสบความสำเร็จจากสิ่งที่คุณพึงปรารถนาและต้องการนะครับ แต่ถ้าเผื่อคุณ ยังไม่ตระหนัก อันนี้ก็จะต้องทุกข์ต่อไปนะครับเพราะว่าดาวจันทร์ก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เพราะดาวจันทร์ใช้เวลาโคจรเร็วมากครับ2วันครึ่งต่อ1ราศีหรือต่อ1เรื่องราวดังนั้นเนี่ยมันจะแก้ได้หรือไม่มันก็อยู่ที่แต่ไม่ได้แปลว่า2วันครึ่งเท่านั้นมันหมายถึงการเริ่มต้นก็ได้แล้วแต่ความตระหนักอย่างที่ผมบอกนะครับขุมทรัพย์เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆนั่นเองนะอันนี้แปลว่าตัวคือแปลว่าดีมันเลยเป็นตัวช่วยดาวจันทร์เนี่ยเพราะมันให้ผลที่น้อยดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงตัวช่วยคนอื่นเดี๋ยวดีปั๊บๆเดี๋ยวไปเดี๋ยวดีเดี๋ยวไปอย่างเงี้ยมันก็จะ แวบๆนินจาประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีได้เหมือนกันโอเคทีนี้จบที่ดาวประจำตัวเนาะ อ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงหลายคนอาจจะคิดว่าขุมทรัพย์เนี่ยแปลว่าจะรวยหรือเปล่า มันก็ไม่แน่แต่ก็ไม่ได้เสมอไปคำว่าขุมทรัพย์ตัวเนี้ยมันหมายความว่าผมตีว่า คนที่จะได้ความ รวยหรืออยาก ได้ขุมทรัพย์อย่างชื่อจะต้องใช้ปัญญาครับถ้าคนไม่มีปัญญาก็ไม่มีทางได้ขุมทรัพย์นั้นเพราะว่าคนเราจะรวยเนี่ยมันต้องรวยด้วยปัญญาไม่ใช่รวยด้วย กำลังไม่มีทางทำให้คนรวยได้แต่ทำให้คุณมีอยู่มีกินได้แต่ไม่ทำให้คุณรวยได้กำลังเนี่ยเข้าใจไหมครับกำลังหมายถึง อารมณ์ หมายถึงความรู้สึกหมายถึง passion หมายถึงความต้องการแรงปรารถนาเนี่ยมันทำให้เราอ่ะมีได้แค่มีกินมีอยู่แต่ถ้าเผื่ออยากจะรวยเนี่ยมันต้องใช้ปัญญาครับ เพราะคนรวยไม่ได้จะรวยกันง่ายๆถูกปะคนที่มีปัญญาไม่ได้มีทุกคนดังนั้นเนี่ยคนรวยก็ไม่ได้มีทุกคนนั่นแหละครับประมาณนั้นคนรวย มีอัตราส่วนน้อยมากก็เพราะปัญญามันมีคนมีกันน้อยไงพูดง่ายๆไอ้ไม่ได้ด่าไม่ได้เหยียดไม่ได้แซะไม่ได้อะไรนะครับแต่กำลังชี้แจงให้ฟังเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากรวยก็ต้องพยายามฝึกตัวเองให้มีปัญญามากๆแล้วเราจะได้ หาเงินได้เยอะๆแล้วสุดท้ายก็จะร่ำรวยในที่สุดอ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าใครอยากจะรวยเนาะโอเคประมาณนั้นทีนี้ เรามาดูที่ดาวพุธดวงแรกครับที่จะย้ายในเดือนกันยายนเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นมหาจักรในเรือนกดุมภะหรือการเงินนั่นเองวันที่1ดีเดย์ครับกันยายน67ดาวพุธเป็นมหาจักรมีข้อดีข้อเสีย หมายถึงบุกบ่าฝ่าฟันมันอยู่เรือนการเงินก็แปลว่าเงินไม่ได้ง่ายนะ แต่คำว่าบุกบ่าฝ่าฟันนี้ไม่ได้แปลว่ามันจะยากมากมายอะไรเพราะเป็นดาวสุภเคราะห์แปลว่าได้ง่ายได้จากความคิดจากการสื่อสารแต่ก็ต้องเหนื่อยอยู่ดีเหนื่อยการพูดการสื่อสารถ้าไม่พูดไม่สื่อสารก็จะไม่ได้ตังค์นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอันนี้หมายถึงจะได้ตังค์และหาเงินได้จากการพูดการเจรจาและ connection เล็งกระดาวเสาร์มาจากเรือนมรณะทั้งดีทั้งเสียข้อดีคือพุธกับเสาร์เนี่ยเป็นคู่วางโครงการหรือเรียกว่าคู่สมพล คู่สมพลตัวนี้หมายถึงการรวมพลังให้เกิดความเข้มแข็งแต่มรณะเล็งมาการเงินก็จะมีเรื่องเสียตังค์แปลว่ามีทั้งได้มีทั้งเสียได้คือได้จากการวางแผนได้จากการ connection แต่การ connection นั้นก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันก็คือมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ต้องจ่ายเหมือนกันหมายถึงว่าอย่างการทำธุรกิจนะครับ ไม่ใช่จะได้เงินง่ายๆการที่จะทำธุรกิจหนึ่งธุรกิจก็ต้อง วางรากฐานบางอย่างและต้องใช้เงินทุนค่อนข้างสูงถ้าทำธุรกิจนะครับแต่ถ้าทำการค้าขายเนี่ยมันยังเล็กๆน้อยๆการค้าขายหมายความว่าเอาโต๊ะมาหนึ่งโต๊ะแล้วก็เอาของมาวางเนี่ยก็คือขายได้แล้วถูกปะนั่นคือเรียกว่าค้าขายแต่ถ้าธุรกิจเนี่ยมันหมายถึงว่าต้องเปิดหน้าร้านต้องทำร้านต้องทำแบบ ตกแต่งร้านตกแต่ง สถานที่อะไรเงี้ยครับหรือบางทีถ้าเป็นธุรกิจใหญ่หน่อยก็ต้องมีพวกออฟฟิศใช่ไหมครับมีแบบสำนักงานมีอะไรเงี้ยคือใหญ่โตไปเลยแล้วก็หรืออันนั้นเฉพาะแบบเป็นพวกแบบให้คำปรึกษาให้เป็นแบบโชว์รูมต่างๆแต่ถ้าเป็นการค้าก็ต้องมีสินค้าด้วยแล้วก็ต้องทำห้างขึ้นมาเหมือนห้างสะดวกซื้อประจำถิ่นเนาะที่เรามีกันน่ะก็เขาก็ต้องสร้างขึ้นมาเห็นไหมครับเงินทุนก็ต้องหลักโอหลายล้านเนาะกว่าจะได้1ล้านมาทำร้านค้าน่ะ1ร้านค้าไม่ใช่1ล้านนะ1ร้านค้ามันก็ต้องใช้เงินทุนเยอะเหมือนกันเห็นไหมครับก็นั่นแหละตามนั้นนะครับ ก็ มันก็ต้องมีการลงทุนสูงนั่นแหละก็ประมาณนั้นเห็นไหมก็ต้องแลกมากับการรายได้ที่จะต้องออกไปก็เป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องของธุรกิจครับมีเงินเข้ามีเงินออกถ้าเรามัวแต่ไปเสียดายแต่เรื่องเงินออกเงินออกแต่ว่าไม่คือมัวแต่คิดเงินเข้าแต่สนใจเรื่องเงินออกอันนี้มันไม่ไหวนะเพราะว่ามันมีได้มีเสียในเรื่องของธุรกิจเนาะถ้าใครเรียนมาจะเข้าใจนะครับบางคนมองมุมเดียวมองแง่เดียวนะครับ เหมือนธุรกิจร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยนะครับเขาก็เป็นลักษณะของคือที่ผมเรียนมาผมเรียนธุรกิจเนาะเขาก็บอกว่ามันเป็น สินทรัพย์หมุนเวียนสินทรัพย์ที่หมายถึงหนี้สินหมายถึงอะไรดีแบบ เป็นธุรกิจที่หมายถึงหนี้สินนะครับคือหมายถึงว่าของที่เขามาวางเนี่ย เขามีคนหยิบถึงจะได้กำไรแต่ถ้าไม่มีคนหยิบร้านค้าก็จะเท่าทุนแล้วก็ติดลบด้วยเพราะว่าเขาต้องซื้อสินค้ามาก่อนไง แล้วก็ค่าแฟรนไชส์ค่าอะไรก็ว่าไปเยอะแยะมากมายมันก็ต้องแบบมีค่าใช้จ่ายในตอนแรกไง แล้วจริงธุรกิจก็มักจะติดลบก่อนเสมอแหละเพราะว่า เราต้องหาของมาขายถูกปะ อะไรประมาณนี้ยกเว้น pre-order เนาะแต่ pre-order มันเป็นลักษณะของไม่ใช่ธุรกิจแต่มันเป็นลักษณะของการค้าขายปกติ มากกว่านะครับ โอเคต่อไปเรื่องของอาทิตย์ดวงที่2เข้าสู่ราศีกัน17กันยายน67อาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในเรือนสหชะกระดุมพระสหชะดีครับหมายถึงได้มีการติดต่อสื่อสารเรื่อง อะไรสักอย่างแล้วได้เงินหรือ เงินไปอยู่ในสังคมก็ต้องไป connection เยอะๆไปหาคนเยอะๆแต่ก็มักจะมีเภทภัยตามมาจากเล็งภพสุภะ สุภะเล็งมามีทั้งข้อดีข้อเสียตรงที่ว่าข้อดีคือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องหมายถึงผู้ใหญ่ในสังคมจะให้แต่ต้องเลือกคนที่ดีเลือกคนให้เป็นถ้าคุณเลือกคนไม่เป็นคุณจะโดนหลอก คุณคิดว่าเขาเป็นผู้ให้หรือเรียกว่า คล้ายๆป่าเปอะแต่ว่าตามจริงแล้วเขาหลอกเอาผลประโยชน์จากเราโดยการเอาผลประโยชน์มาล่อเราก่อนเหมือนปลา เหมือนเบ็ดตกปลาครับที่ต้องเอาปลาเหยื่อเล็กตัวเล็กๆอ่ะมาล่อ แล้วปลาใหญ่ก็จะมากินปลาเล็กแล้วก็จะได้ถูกป่ะครับอันนี้คือลักษณะของการ ตกคณะเบ็ดตกปลา แต่ว่าในกรณีก็จะใช้เดียวกันเลยคือเหยื่อเหมือนกันเขาจะใช้เหยื่อเล็กๆเนี่ยมาล่อคุณแต่ดูมันยิ่งใหญ่ คือมันของปลอมไงไม่ใช่ของแท้เข้าใจป่ะครับ ของเลียนแบบอะไรประมาณนั้นแล้วทำคือเก๊อ่ะคือหมายถึงเขาอาจจะไม่ได้แบบรวยจริงไม่ได้อะไรจริงแต่เขาดูน่าเชื่อถือดูภูมิฐานดูเชื่อมั่นว่าเขามีธุรกิจร้อยล้านพันล้านแต่ตามจริงเปล่าหรอกอะไรประมาณนี้ก็แค่สร้างโปรไฟล์ปลอมๆขึ้นมาหลอกเราเพื่อให้เราอ่ะตายใจ อาทิตย์กับราหูเล็งกันก็คือภาพลักษณ์ความสำเร็จมันมาหลอกเราราหูคือความไม่ชัดเจนหลอกเพราะอาทิตย์เล็งกับพุธเนี่ยมันหมายถึงเพศภัย และพุธราหูก็ยังหลอกอีกด้วยพุธเนี่ยมันแปลว่าผลประโยชน์ ราหูคือหลอกลวงอาทิตย์คือ เขาเรียกว่าทำอะไรปิดบังลับๆล่อๆแล้วเกิดเพศเกิดภัยแต่ดาวพุธจะย้าย19กันยายน67ดังนั้นมันจะเหลื่อมกันนิดนึงเนาะก็เอาเป็นว่าดาวพุธเข้ามาก่อนแล้วจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มจริงๆก็คือ ความหมายจะแปลว่าอย่างนี้นะครับเอาผลประโยชน์ความสำเร็จมาล่อ เกิดการ connection เราก็จะตกหลุมด้วยการเซ็นสัญญาอาทิตย์กับพุธเซ็นสัญญาหรือตกปากรับคำใดๆสุดท้ายอาทิตย์เล็งราหูก็จะเป็นสุริยคราสจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนดังนั้นถ้าขออย่าให้คราดตกที่ราศีกันนะถ้าตกราศีกันเป็นภพอริของดวงเมืองกับดวงโลกนี่คือ ยิ่งกว่านี้อันนี้คือเศรษฐกิจว่าแย่แล้วนะเดี๋ยวมันจะมี ระเบิดลูกที่2ลงมาอันนี้เหมือนเสมือนหนึ่งลูกแรกลงมาละ นายกก็ปลิวละเห็นไหมครับ นั่นแหละประมาณนั้นเดี๋ยวจะมีลูกที่2ตามมานะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ คือปีนี้เป็นปีมะโรงในทางฮวงจุ้ยหรือโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะเกิดเรื่องใหญ่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องใหญ่อะไรก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันมันยังไม่ได้เกิดแต่เดี๋ยวมันจะเกิดนะครับเพราะยังไม่หมดปีปีนี้จะหมดที่กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับของฮวงจุ้ยหรือโหราศาสตร์จีนดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอฟังรอดูกันต่อไปและดวงเมืองกำลังจะแย่นะครับอันเนี้ยยังเป็นแค่ช็อตแรกอย่างที่บอกไปก็คือระเบิดลูกแรกเดี๋ยวมันจะมีลูก2ลูก3ตามมาแล้วมันจะไม่ใช่ลูกเดียวด้วยนะครับอย่างน้อยสุดจะต้องมี2ลูก ที่ตอนนี้ลูกเดียวนะเดี๋ยวจะมีอีก2ลูกนะครับผมขอเกริ่นไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มีการเซ็นสัญญาหรือใดๆตกปากรับคำอาทิตย์เล็งราหูแปลว่าเพศภัยที่แปลว่า รายละเอียดแปลว่า โดนหักหลังทรยศโกงประมาณนี้นะครับใส่ร้ายใส่ความน้อยสุดคือการใส่ร้ายใส่ความแต่ก็เสียนะแล้วก็การหักหลังทรยศการโค่นล้มตำแหน่งต่างๆพุธราหูเมื่อเราโดนเอาเปรียบเราก็ต้องฟ้องกลับเรียกว่าคดีความเรียกว่าคู่คดีความเห็นไหมครับ ไปจบตกท้ายที่คดีความดาวศุกร์ยังอยู่ในราศี กันนะเดี๋ยวค่อยย้าย21กันยายน67ศุกร์เล็งราหูเขาโจราระวังภัยก็คือโดนหลอกเรื่องทรัพย์เรื่องความรักก็คือมือที่3ด้วยระวัง ทีนี้ดาวศุกร์พอย้ายออกมาปุ๊บดีหน่อย21กันยายน67เป็นตัวช่วยละถือว่าต้นลายปลายดียังโชคดีนะคนกรกฎต้นลายปลายดีศุกร์เป็นเกษตรถือว่ามั่นคงมาอยู่ในเรือนพันธุคือความมั่นคงแปลว่าโอ้อย่างน้อยเงินเรายังอยู่นะอย่างน้อยรากฐานของเรายังอยู่นะถึงเราจะโดนโกงโดนอะไรก็ตามแต่เป็นแค่ส่วนน้อยอ่ะก็ยังน่า เขาเรียกอะไร ยกภูเขาจากอกบ้าง ไม่ร้ายจนเกินไปนะครับ แล้วศุกร์ยังมาจากเรือนลาภะได้ผลประโยชน์ได้โชคลาภการ connection ยังได้รับผลที่ดีแต่ต้องเลือกคนอย่างที่บอกไปอันนี้บอกวิธีการแก้แล้วนะเนี่ยคือตามจริงอ่ะผมไม่ควรบอกวิธีการแก้พวกคุณนะเพราะว่าจะไม่มีใครมาดูดวงส่วนตัวเพราะว่าผมเนี่ยพูดทางแก้ไว้ให้หมดเลยหลายๆคลิปคือบางทีก็รู้ตัวบางทีก็ไม่รู้ตัวนะครับแต่ถามว่าตามจริงก็รู้แหละแต่ว่าก็ช่วยๆไป ก็รู้บ้างนะครับไม่ใช่ไม่รู้ที่พูดไปเนี่ยบางทีก็หลงพูดบางทีแต่เข้าใจแต่ว่าบางทีก็ตั้งใจจะพูดนี่แหละเพื่อให้เหมือนครั้งเนี้ยก็ตั้งใจจะพูดเพื่อให้ช่วยได้ก็ช่วยๆไปแต่ว่าบางคนมันก็มีปัญหามากกว่านี้เนาะก็ต้องปรึกษาอยู่ดีนะครับเอาเป็นว่าช่วยได้ก็เท่าที่ช่วยแล้วกันเนาะแต่นอกนั้นช่วยไม่ได้ก็โทรมาปรึกษาดูดวงส่วนตัวเสียตังค์เอานะครับก็ต้องให้ผมได้บ้างเนาะ เพราะว่าผมก็ต้องกินต้องใช้ผมก็ลำบากเหมือนกันตอนนี้มีค่ายาไทรอยด์ขอโทษครับ <coughs> มีค่ายาไทรอยด์อยู่ด้วยคือหมายถึงไทรอยด์ยังไม่หายอ่ะก็ต้องคือหมายถึงว่ามันมากกว่ารายได้ ค่าใช้จ่ายปกติก็คือต้องมีค่ายาด้วยตอนนี้ยังมีอยู่ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้อง หนักอยู่นะก็ต้องทำตรงนี้แล้วรายได้เนี่ยน้อยกว่าขั้นต่ำด้วยเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะไม่ไหวแล้วเหมือนกันแบกใครไม่ได้นะครับ ตามจริงเนี่ยอยากช่วยเหลือ คนอื่นให้มากกว่านี้นะครับผมมีปณิธานตั้งเป้าว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นมากกว่านี้แต่ด้วยเรายังไม่มีกำลังพอแล้วก็ยังไม่ได้ survivor ถ้า survivor เมื่อไหร่เนี่ยเราสามารถช่วยเหลือคนได้อีกเยอะแยะเลยอ่ะก็หวังว่าจะอยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ก็อยากสบายเร็วๆจะได้ช่วยเหลือชาวบ้านเขาได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่า มันดูอนาคตดูเลือนลางจริงๆเพราะว่า ปัญหามันมาซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่ตลอดเนี่ยก็ทำให้เรายืนด้วยลำแข้งตัวเองไม่ได้สักทีเหมือนกันนี่แหละนี่คือข้อเสียที่แบบ มันลำบากอยู่ตอนเนี้ย ทำให้ปณิธานเรายังไม่เป็นจริงสักทีเหมือนกัน โอเคประมาณนี้ก็ถือว่าสุดท้ายโชคลาภจะมานะครับ หวยเรเบอร์ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่อย่ามากเพราะว่ามีมฤตยูอยู่ความเสี่ยงมันยังมีอยู่นะครับหมายความว่าถ้ามันถูกเนี่ยมันถูกเองไม่ต้องเล่นมากหรอกเล่นมากก็ไม่ถูกเพราะคุณไม่มีบุญพอแต่ถ้าคุณซื้อน้อยๆคุณอาจจะมีบุญพอคุณอาจจะถูกได้ประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ